สวัสดีครับพบกับ Newslism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเด็กเขมรคนนี้ที่หลายคนกำลังพูดถึงนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เธออยู่เรียนอยู่ที่เขมรซึ่งข่าวก่อนนี้อาจจะมีคลาดเคลื่อนก็คือมันเกิดจากการปั่นนะครับว่าเธอยังไม่มีที่เรียนเลยหลังจากที่สร้างวีรกรรมว่าคนไทยด่าคนไทยนะครับก็เป็นไปตามการเสี่ยมของทางฝั่งเขาได้รับคำชื่นชมแล้วก็มีการแจกข้าวสารแจกปลากระป๋องให้อะไรอย่างนี้นะครับคือมันได้ไม่เยอะนะถ้าเกิดว่าให้เป็นเงินหรืออะไรก็ว่าไปแต่อย่างที่เราทราบนะครับว่าโอ้ยพวกอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรต่างๆเวลาให้เงินเนี่ยครับให้น้อยคือมาเอาหน้าเฉยๆพอได้อะไรประมาณนี้มันมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องของเรื่องคือข่าวก่อนนี้บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะอยากกลับมาเรียนไทยซึ่งไม่รู้ว่าเธอได้พูดหรือเปล่าได้พูดจริงหรือไม่ว่าอยากกลับหรือไม่อยากกลับแต่ว่าเด็กเขมรโดยส่วนใหญ่เท่าที่ดูตามโซเชียลเนี่ยก็คือก็มีการเรียกร้อง ว่าอยากก็คือให้ไทยเนี่ยช่วยเรื่องของโรงเรียน เขมรส่วนใหญ่เด็กเขมรส่วนใหญ่อยากกลับมาเรียนโรงเรียนไทยนะประมาณนี้นี่คือตามข่าวนะครับก็อยากให้เรารับภาระใช่งั้นแต่ไม่รู้เด็กคนเขมรคนนี้ว่ายังไงมีเคยมีความรู้สึกอะไรประมาณนี้หรือไม่เพราะว่าล่าสุดเขาออกมาบอกว่าไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ว่าอยากกลับมาเรียนโรงเรียนไทยไม่เคยพูดสำนักข่าวของไทยหรือข่าวสื่อของไทยเนี่ยปั่นกันไปเองก็ดีนะครับจริงๆต้องบอกว่าดีต่างคนต่างเรียนเรียนคนละที่เลยแล้วทางฝั่งไทยก็ไม่จำเป็นต้องไปสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาหรือว่าอะไรแต่อย่างไรคือมีข้อมูลนะครับว่าเราเนี่ยต้องจ่ายเงิน ก็คือจ่ายงบไปแปดร้อยล้านเพื่อสนับสนุนเรื่องการศึกษาของทางเด็กเขมรไม่รู้ว่าเรื่องเด็กโตหรือว่าอะไรแต่ว่าเรามีทุนการศึกษา ไม่ก็อาจจะเป็นมูลนิธิหรือว่าจะเป็นภาคเอกชนเพราะว่าจะมีบริษัทไทยต่างๆเนี่ยที่ไปเปิดที่นู่นเขาก็ใช้วิธีเป็นทุนของบริษัทนะครับก็ให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนหรือว่าเด็กโตหรืออะไรเนี่ยเราก็มาเรียนที่ประเทศไทยนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งแต่ที่รู้ก็คือไอ้ที่ไม่ได้อยู่ในงบแปดร้อยล้านก็คือนอกงบเนี่ยในส่วนของ เด็กเขมรที่ตามตามนักตามพ่อแม่มาเลยนะครับตามแรงงานเขมรมาเรียนเลยไม่ว่าจะเป็นแรงงานเมียนมาหรือแรงงานเขมรอะไรต่างๆมีลูกในประเทศไทยหรืออาจจะไม่ได้มีลูกในประเทศไทยแหละแต่ว่าตามกันมาแล้วก็เอาลูกตัวเองเรียนในประเทศไทยตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้นับนะครับว่ามันมากมากน้อยแค่ไหนแปดร้อยล้านนี่ก็อีกเรื่องนึงอันนี้ก็อีกเรื่องนึงซึ่งโอเคเด็กเมียนมาก็มี <laughs> แต่เอาจริงคนเมียนมาก็คือไม่ได้มีปัญหากับคนไทยหรือว่าอะไรมากเราแค่ต้องระวังเรื่องของการที่เขาจะเปลี่ยนสัญชาติเพราะว่าคนเมียนมาก็อยากเปลี่ยนสัญชาติเป็นประเทศไทยเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าประเทศพัฒนาพัฒนาอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้อยากมาอยู่อะไรอย่างนี้หรอก ก็ <laughs> ต้องก็เป็นไปตามนั้นขณะที่เขมรเช่นกันนะครับอยากเปลี่ยนสัญชาติด้วยแหละเท่าที่ดูเยอะแยะแต่ที่เรารู้ก็คือก็มีเด็กเขมรจำนวนมากที่โรงเรียนเนี่ยเขาต้องการเหมือนต้องการหัวคิวนะครับให้ดูจำนวนโรงเรียนในตัวเองเยอะๆจำนวนเด็กนักเรียนในโรงเรียนของตัวเองเยอะๆเพื่อที่จะไปเอาหัวคิวหรือไปเอาค่างบประมาณอะไรแบบนี้ซึ่งพอถึงเรื่องราวที่มันเป็นการขัดแย้งเยอะๆเนี่ยหลายคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ก็เลยต่อต้านเรื่องนี้นิดนึง แล้วอย่างที่ทราบนะครับว่าโอ้โหเด็กเขมรตามชายแดนเยอะมากๆอย่างเด็กคนนี้ก็เรียนโรงเรียนไทยตั้งแต่เด็กก่อนที่จะย้ายกลับไปไม่ว่าจะเป็นพวกค่าอาหารสวัสดิการ ป่วยก็ไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆมันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับต้องบอกว่าเป็นกรณีศึกษาที่ดีที่ มีการพูดกันมันไม่ใช่เรื่องเกินความจริงครับก็คือเด็กไทยต้องกู้กยศแต่ขณะที่เด็กเขมรเรียนฟรีอันนี้ถือว่าไม่ยุติธรรมอย่างมาก เรามาดูกรณีศึกษาของเรื่องนี้นะครับคือเรารู้แหละว่ามันมีกรณีกยศที่เราต้องจ่ายแต่ว่ามาพูดถึง ผู้ใช้ โซเชียลคนหนึ่งเขาได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าขอใช้พื้นที่นี้เล่าเรื่องราวการศึกษาที่ต้องกู้เงินมาเรียนสมัยเรียนปริญญาตรีผมยอมรับว่ากู้กยศเรียนหนังสือเพราะที่บ้านหาส่งให้ไม่ทันกยศ คือทางออกและผมจบปริญญาตรีได้เพราะกยศหลังเรียนจบเริ่มทำงานและส่งใช้หนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดปี จึงถึงจะครบ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยหลานสาวคนโตเรียนมามสี่กู้เรียนกยศเพราะที่บ้านส่งไม่ไหวทั้งทั้งที่ผมและหลานสาวเป็นคนไทยเกิดบนแผ่นดินไทยแต่กลับต้องกู้กยศเพื่อการศึกษา เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีคุณภาพของประเทศไทยกับกันรัฐบาลรัฐบาลไทยให้เงินชาวต่างประเทศปีละห้า แปดร้อย แปดร้อยล้านโดยแบกค่าใช้จ่ายการศึกษาทั้งหมดและใช้งบประมาณภาษีของคนไทยไปดูแลในขณะที่เด็กไทยต้องดิ้นรนกู้เงินเรียนเพราะมองว่าการศึกษาคือสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตในวันข้างหน้าดีขึ้นเพราะการศึกษาที่ดีจะนำมาซึ่งการแก้ไขความยากจนในอนาคตผมไม่เคยเผาธนบัตรไม่เคยเหยียดคนไทยผมไม่เคยด่าว่าประเทศไทยผมไม่เคยถูกสอนให้เกลียดชังประเทศไทยแต่อีกฝั่งหนึ่งที่ไทยแบกรับค่าใช้จ่ายการศึกษากับทำตรงข้ามในสิ่งที่ผมทำทั้งหมดอีกทั้งช่วยเหลือทั้งหมด ต้องมีมนุษยธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนจะมีมนุษยธรรมกับคนอื่นเอาคนในชาติก่อนไหมส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนไทยเรียนฟรีถึงปริญญาตรีดีกว่าไหมครับอย่างน้อยนักเรียนไทยได้มีความรู้ลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองผมมองว่าคนไทยทุกคนทุกระดับชั้นควรมีสิทธิมีสิทธิขั้นพื้นฐานด้านการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีโดยใช้งบประมาณแผ่นดินและงดการช่วยเหลือการศึกษาแก่คนต่างชาตินำงบที่ต้องเสียไปจำนวนแปดร้อยล้านในแต่ละปีนำกลับมาให้คนไทยนำกลับมาเพิ่มเติมเพิ่มพูนและส่งเสริมการศึกษาที่ดีแก่เฉพาะคนไทยหรือนักเรียนไทยก็พอแล้วครับ ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากๆให้ดูกันชัดๆนะครับว่าเด็กเขมรไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยเขาเรียนในโรงเรียนไทยก็เหมือนคุยดีกับเพื่อนคนไทยอะไรต่างๆแต่เขากลับบ้านเนี่ยพ่อแม่เขาปลูกฝังอีกแบบหนึ่งดังนั้นเขาก็เก็บเรื่องนี้จำเรื่องนี้ไว้ว่าเอ้ยอยู่กับคนไทยก็ทำตัวดีๆนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วใครจะรู้นะครับว่าเขากับเขมรจะเป็นยังไงซึ่งมันมีตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมดแต่ที่ชัดเจนเลยก็คือนักศึกษาบางคนเนี่ยโอ้ยคุยดีเป็นคนนอบน้อมได้ยินมาแบบนี้จะค่อนข้างเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับว่านอบน้อมพูดจาสุภาพอะไรต่างๆพอกับเขมรนี่เป็นอีกคนหนึ่งด่าคุณด่าอาจารย์ด่าอะไรต่างๆมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ